USB 3.1 2 เทราไบต์หรือว่า 200 กิกนะครับ ขนาดเล็ก ครับเราก็มา USB ดู Product ตัวใหม่นะครับ USB Flash Drive ของ SAMSUNG นะครับ ขนาด2เทราไบต์นะครับ2เทราไบต์ก็คือ 2,000 กิกนะครับกิกะไบต์นะครับ ความจุประมาณ 2,000 กิกะไบต์ขนาดตัวเล็กเท่านี้นะครับ เล็กมาก เล็กมากไง ถ้าดูเมาส์ก็คือดูเนี่ยตัวเนี้ย ซึ่งมันเล็กมาก คุณสามารถต่อกับโทรศัพท์มือถือกับคอมพิวเตอร์ได้ ต่อกับโทรศัพท์มือถือก็จะเป็น Micro Type C นะครับ อันนี้คือ Type C นะครับ ต่อยังไงนะครับ เสียบอย่างนี้นะครับ มันจะบอกว่า2เทราไบต์2เทราไบต์เนี่ย ดู เนี่ยครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ2เทราไบต์2เทราไบต์ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาต่อกับคอมพิวเตอร์ของผมนะครับ ต่อคอมพิวเตอร์ของผม แต่ตรงนี้คุณสามารถเสียบ คุณดูวิธีเสียบนะครับ ผมจะมาดูสอนวิธีเสียบ พอดีใช้มือเดียวนะครับ มันนั้น หน่อย เดี๋ยวเข้ามาเสียบนะครับ รูมันจะเป็นอย่างนี้คุณเสียบได้ แต่ผมจะมาต่อกับUSB Flash Drive นะครับ ว่ามัน2เทจริงไหม หรือว่า 2,000 จิกจริงไหมนะครับ มาเสียบดูเลยนะครับ เสียบ เนี่ย เสียบปุ๊บ เสียบ เรามาดูว่ามันจะขึ้นไหม เนี่ย ขึ้นมา คุณดูเนี่ยนะครับ ขึ้นมา เห็นไหม 2,000 1.9 จิกนะครับ 1.9 จิก ดูมา เนี่ย เห็นไหม นี่ เห็นไหม เปิดมาปุ๊บ ผมคลิกขวาออกมา เนี่ย ฟรีนะครับ ฟรี 2,000 กิก เนี่ย เห็นไหม เนี่ย 2 เทนะครับ หรือว่าประมาณ 1.9 เทนะครับ แบบว่ามันอันนั้นมากนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเรียกว่าเอาข้อมูลใส่นะครับ เอาข้อมูลใส่ว่าเป็นยังไง นะครับ ผมจะอัปโหลดข้อมูลใส่ คือตัวนี้มันใช้ 3.0 จิก3 USB 3.0 นะครับ 3.0 ว่าเป็นยังไงนะครับ ผมเข้ามา Android ว่ามันจะโหลดข้อมูลยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการโหลดข้อมูลนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะเอาข้อมูลมาใส่ใน Android นะครับ เอาข้อมูลมาใส่ใน จะเอาข้อมูลมาใส่นะครับ จะเอาข้อมูลมาใส่นะครับ ผมจะเอาข้อมูลมาใส่นะครับผมตอนนี้ผมก๊อปข้อมูลของผมเรียบร้อยแล้ว ผมจะเอามาโหลดใส่ เป็นยังไงนะครับกดปุ๊บ มันโหลดเร็วไหม นะครับ ก็ประมาณ3จิกนะครับ 1.2 จิกนะครับ ก็คือสเปคก็เร็วอยู่นะครับเนี่ยมันทั้งไฟล์มันนับจำนวนได้นะครับ ว่ามันจะแรงไหมนะครับ ดูคุณดู speed เนี่ย เป็นทริกโรบอติก นะครับ นี่ ประมาณ 3.8 จิกนะครับโอเค เดี๋ยวรอนิดนึงนะครับ กำลัง เห็นไหม กำลังดาวน์โหลดข้อมูล นะครับ เหลือนิดนึงนะครับ2กิกะไบต์หรือ 2,000 จิกนะครับ2เทราไบต์หรือ 2,000 จิกนะครับก็ดาวน์โหลดข้อมูลก็ประมาณนี้ นี่นะครับแรงไหม แรงไหม อีก2 นาทีนะครับ